มหาสงครามครั้งสุดท้ายลูฟี่ในฐานะจอยบอยจะลากคนทั้งโลกเข้าร่วมในการต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกนำโดยท่านอิมสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยเรียกได้ว่านะครับสำหรับมังงะวันพีชในปัจจุบันนี้นะครับมีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆมาเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากมายเลยนะครับสมแล้วล่ะครับว่าเป็นภาคสุดท้ายของวันพีชเพราะอาจารย์โอดานั้นได้ปล่อยเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอดีตนะครับช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าความเกี่ยวข้องกับจอยบอยหรือการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับมาแบบจัดเต็มนะครับโดยที่ไม่กักแล้วในตอนนี้ซึ่งประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับอย่างที่เราทราบแหละครับว่าจอยบอยนั้นได้ต่อสู้นะครับเมื่อช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าหรือ แปดร้อย เก้าร้อย ปีก่อนและจอยบอยนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปซึ่งแน่นอนนะครับจากมังงะวันพีชนะครับที่หลุดออกมาในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละครับว่าสงครามวันพีชนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ แปดร้อย ปีก่อนนั้นเนี่ยมันยังไม่อยู่ในจุดสิ้นสุดนะครับมันยังดำเนินต่อในปัจจุบันนี้และแน่นอนว่านะครับก็เฝ้ารอนะครับการมีอยู่นะครับของจอยบอยคนใหม่นะครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่าจอยบอยคนใหม่นั้นก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับเท่ากับว่าลูฟี่นี่แหละจะเป็นคนนะครับที่เป็นผู้นำที่จะต้องมาต่อกรนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกในปัจจุบันนี้ที่อยู่ภายใต้การปกครองนะครับของท่านอิมซึ่งแน่นอนนะครับว่าจริงๆแล้วผมเคยพูดไปสักพักใหญ่แล้วแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่การต่อสู้ของลูฟี่ที่ปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลกหรือท่านอิมนั้นเพียงแค่ลูฟี่คนเดียวนะครับหรือกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหมวกฟางกลุ่มเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกที่จะสามารถต่อกรกับรัฐบาลโลกได้นะครับซึ่งจากข้อมูลที่มีในตอนนั้นอันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าเออฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยถ้าลูฟี่จะต่อกรด้วยมันก็ต้องมีนะครับคนอื่นเนี่ยมาร่วมในการต่อกรเนาะแต่จากข้อมูลล่าสุดนี้นะครับมันก็แอบชัดเจนเหมือนกันว่าการต่อสู้ของลูฟี่ที่จะปะทะกับท่านอิมนะครับเพื่อจบสงครามเนี่ยที่ยืดเยื้อนะครับยาวนานมากว่า แปดร้อย ปีนั้นมันต้องมีคนมาร่วมนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วยนะครับซึ่งมันไปเชื่อมโยงกันนะครับกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่หนวดขาวนั้นได้พูดไว้แหละครับว่านะครับมันจะเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่จะลากคนทั้งโลกนั้นเข้ามาพัวพันในการต่อสู้ด้วยซึ่งมันก็เช้งกระเดะกันเลยนะครับกับสิ่งที่ลูฟี่ในฐานะจอยบอยนั้นจะทำนะครับก็คือจะลากผู้คนหรือว่าลากคนนั้นแทบทั้งโลกนะครับมายุ่งวุ่นวายกับสิ่งนี้ด้วยนะครับเพราะจากคำประกาศล่าสุดของดรเวก้าพังที่ว่าน้ำนั้นจะท่วมโลกนะครับมันจะเป็นผลกระทบครั้งใหญ่ต่อคนทั้งโลกวันพีซซึ่งถ้าหากลูฟี่นั้นนะครับสามารถประกาศเจตจำนงของตัวเองที่ชัดเจนว่าเขานั้นจะเป็นคนทำให้นะครับโลกวันพีซนั้นน้ำไม่ท่วมโลกนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นการหาเสียงของลูฟี่นะแต่หมายถึงว่าเป็นเจตจำนงจริงๆนี่แหละของลูฟี่ที่เขานั้นจะทำเท่ากับว่านะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงให้คนทั้งโลกนั้นต้องมาร่วมมือกับลูฟี่ในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยอ่าหลายคนคงสงสัยว่าแล้วคำพูดของหนวดขาวนั้นมันไปมีน้ำหนักอะไรล่ะกับการแค่นะครับหนวดขาวพูดว่ามันจะเกิดสงครามนะครับที่จะดึงคนทั้งโลกนั้นมาร่วมในการต่อสู้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับหนวดขาวนั้นเคยได้ฟังนะครับสิ่งที่โรเจอร์พูดกับเขานะครับตอนที่โรเจอร์นั้นไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเท่ากับว่าหนวดขาวนั้นก็รู้ข้อมูลเดียวกันกับโรเจอร์นั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นหนวดขาวไม่ได้สนใจจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซ นี่แหละมันเป็นประเด็นที่สำคัญเลยนะครับที่เป็นจุดเชื่อมโยงในตอนนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่การต่อสู้ของลูฟี่นั้นมันก็คือการลากผู้คนนะครับคนยิ่งใหญ่ในโลกวันพีซเลยนะครับที่วงเล็บว่าไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นในการที่มาต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับด้วยจุดที่ทุกคนนั้นมี point หลักเดียวกันนะครับก็คือต้องการจะมีชีวิตที่จะอยู่รอดให้ได้ซึ่งประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับการที่นะครับจะต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นมันจะต้องมีอาวุธโบราณเพราะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับมีการระบุอย่างชัดเจนว่าอาวุธโบราณนั้นเนี่ยเคยแบบว่าหายไปนะครับจากโลกใบนี้นะครับเมื่อแปดร้อยปีก่อนซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันหลังจากที่จอยบอยนั้นพ่ายแพ้นะครับและมันยังอยู่บนโลกนะครับจนถึงทุกวันนี้เพียงแค่ว่ารอคนนั้นนะครับมาปลุกอาวุธโบราณในการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับและมันก็จะเป็นการต่อสู้เพื่อเป็นจุดจบนะครับหรือว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของสงครามเท่ากับว่าใครกันนั้นนะครับที่ได้ครอบครองอาวุธโบราณนะครับซึ่งผมเดาว่าก็ต้องทั้งสามชิ้นนะผู้นั้นนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่สามารถจบการต่อสู้ครั้งนี้ได้ซึ่งอย่างที่เรารู้แหละครับว่าสามอาวุธโบราณในตอนนี้ก็เปิดเผยมาสองชิ้นแล้วคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะเพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับอาวุธโบราณนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีจุดเชื่อมโยงยังไงในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแต่เป็นอันว่าทั้งสามอาวุธนี้นะครับจะเป็นตัวแปรครั้งสำคัญแน่นอนสำหรับการต่อสู้ในมหาสงครามครั้งสุดท้ายซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับลูฟี่นั้นเนี่ยจะเป็นผู้นำนะครับในฐานะจอยบอยในฐานะเทพนิกะผู้ปลดปล่อยนะครับในการนำผู้คนนั้นไปต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกที่นำโดยท่านอิมนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนะครับรวมมายี่สิบกษัตริย์นะครับที่ก็มีการระบุชัดเจนแหละครับว่าฝีมือนั้นถือว่าอ่อนด้อยนะครับกว่าทางด้านจอยบอยก็เลยต้องรวมตัวกันยี่สิบกษัตริย์แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับยี่สิบกษัตริย์นั้นสามารถชนะนะครับในตัวของจอยบอยในยุคสมัยนั้นได้และในท้ายที่สุดนะครับก็เกิดเป็นฝั่งรัฐบาลโลกอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ปริศนานะครับว่าทำไมการท่านอิมนั้นนะครับดูจะเป็นคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังซะเหลือเกินนะครับจนทำให้นะครับก็หลายคนหรือแม้กระทั่งผมเองก็คิดแหละครับว่าหรือท่านอิมนั้นอาจจะเป็นหนึ่งคนนะครับที่มีชีวิตอมตะนะครับชีวิตอยู่ตั้งแต่ในยุคสมัยของจอยบอยแล้วอาจจะเป็นอันว่านะครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยว่านะครับลูฟี่นั้นจะต้องร่วมมือนะครับกับผู้คนนะครับเพื่อจะสามารถก่อกำเนิดเป็นชัยชนะของตนเองให้ได้นะครับอ่าและหลายคนอาจจะสงสัยว่าการร่วมมือเนี่ยโอ้โหมันก็มีหลายกลุ่มใช่ไหมกลุ่มหนวดดำกลุ่มแชงกลุ่มบากี้หรือกลุ่มอะไรก็แล้วแต่มันจะมีหลายจำพวกมากมายเลยนะครับซึ่งตามหลักตามปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะสามารถร่วมมือกันได้นะครับในฐานะสี่จักรพรรดิเลยอะไรก็แล้วแต่ในการแย่งชิงกันแต่นะครับถ้านะครับประตูสู่หนทางไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นคือการต้องชนะฝั่งรัฐบาลโลกอ่ะถ้าเป็นแนวทางนั้นจริงๆนะครับและถ้าเงื่อนไขนั้นไม่สามารถทำได้เพียงแค่คนเดียวอาจจะต้องเป็นการร่วมมือกันนะครับเพื่อชนะฝั่งรัฐบาลโลกหรือเป็นการร่วมมือกันนะครับเพื่อที่ทำให้นะครับเมืองโบราณเนี่ยที่เคยจมลงไปนะครับเมื่อประมาณแบบแปดร้อยปีก่อนนั้นเนี่ยที่จมลงไปนะครับประมาณสองร้อยเมตรกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เพื่อเป็นประตูสู่จุดๆนั้นในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆผมเชื่อว่ามันก็ต้องเกิดการร่วมมือกันนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับมันก็จะติดแงกอยู่ตรงนี้นี่แหละซึ่งหลายคนจะมองว่านะครับเอาก็ไม่ต้องไปร่วมมือสิติดแงกก็ติดแงกไปนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครสามารถคว้าวันพีซได้เลยเดี๋ยวไปหาหนทางของกลุ่มตัวเองนะครับ feel ว่ามีอีโก้ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับคนอื่น แต่อย่าลืมว่ามันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับอยู่นะครับที่บีบบังคับเลยก็คือโลกวันพีซนั้นมันกำลังจะท่วมนะครับก็คือน้ำจะท่วมโลกนะครับและอย่างที่เราได้รู้แหละครับว่าการท่วมโลกของวันพีซนั้นมันไม่ได้เป็นการท่วมโลกนะครับโดยอุทกภัยนะครับภัยธรรมชาติแต่เป็นการท่วมโลกนะครับด้วยฝีมือของคนนะครับซึ่งในตอนนี้ก็เดาไม่ยากนะครับฝีมือของคนนั้นก็เป็นฝีมือของท่านอิมนั่นแหละครับยิ่งแน่นอนว่านะครับถ้ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือกลุ่มโจรสลัดอื่นหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นศัตรูนะครับต่อฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับเออนิ่งดูดายนะครับเอา feel แบบว่าไม่ทำอะไรเลยมันก็จะทำให้ท่านอิมนั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะแทนนะครับและน้ำนั้นก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยเป็นไฟบังคับไงให้พวกเขานั้นนะครับต้องต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งแน่นอนว่านะครับมันก็ไปเชื่อมโยงกับที่ผมพูดไปว่าทางด้านหนวดขาวพูดว่าทุกคนนั้นเนี่ยก็คือจะถูกดึงเข้าไปนะครับพัวพันเกี่ยวกับมหาสงครามครั้งนี้มันก็เป็นจุดที่เชื่อมโยงกันเลยนะครับกับตอนที่ผ่านมานะครับที่มีการปูเอาไว้แหละครับว่ามันจะเป็นสงครามนะครับที่ทุกคนนั้นจะต้องร่วมกันต่อสู้นะครับเพื่อปกป้องชีวิตของตนเองซึ่งลูฟี่ในฐานะจอยบอยเทพนิกานั้นในตอนนี้เนี่ยโอเคมันไม่สามารถต่อสู้ได้อยู่แล้วนะมันยังมีปริศนามากมายที่ลูฟี่นั้นนะครับจะต้องไปไขให้ได้นะครับหรือนะครับผู้ที่เคยมีส่วนร่วมและกันกับจอยบอยในอดีตอย่างตอนนี้ถ้าถามผมว่าผู้ที่มีส่วนร่วมที่ชัดเจนมากที่สุดและยังอยู่เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับช้างสุนิชานะครับเพราะอย่าลืมว่าช้างสุนิชานั้นได้ทำการขอโทษจอยบอยมาเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่ตื่นแล้วก็พูดคุยกับโมโมะใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจว่าช้างสุนิชานั้นทำผิดอะไรในตอนนั้นนะครับและนะครับสิ่งที่เวก้าพังพูดแหละครับว่าอ่ามันเป็นการต่อสู้กันของสองแนวคิดใช่ไหมก็คือแนวคิดอ่ะฝั่งรัฐบาลโลกยี่สิบกษัตริย์แล้วก็ฝั่งของจอยบอยซึ่งทางด้านเวก้าพังก็ไม่ได้ตัดสินนะครับว่าใครถูกหรือว่าใครผิดนะครับหรือบางทีแล้วสิ่งที่ทางด้านของช้างสุนิชานั้นขอโทษนั้นอาจจะเป็นความผิดบางอย่างนี่แหละที่อาจจะทำให้พวกเรานั้นนะครับรู้สึกทึ่งก็ได้นะครับที่จะมีการเปิดเผยมาแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับนอกจากช้างสุนิชานะครับก็ยังมีหุ่นยนต์โบราณอีกนะครับที่จะมีจุดเชื่อมโยงกับจอยบอยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งละกันนะครับที่บีบคั้นที่ผมพูดไปแล้วครับว่ายังไงก็แล้วแต่จะต้องเป็นการร่วมมือกันในการต่อสู้และบางทีแล้วนะครับมาจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นข้อผูกมัดเลยได้ซ้ำนะครับที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกเพียงแค่ว่านะครับไอ้ข้อตกลงนี้เนี่ยโอเคเราก็ต้องไปดูก่อนว่ามันจะเป็นสิ่งที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก่อนหรือเปล่านะครับอ่ะถ้าไปคว้าก่อนมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับและไปต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกหรือนะครับอีกแง่มุมนึงที่ผมพูดไปแหละครับว่าการที่เป็นข้อผูกมัดเนี่ยก็คือจะต้องต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกและชนะให้ได้ก่อนและทำให้โลกเนี่ยอ่ะอย่างเช่นนะครับน้ำไม่ท่วมโลกด้วยวิธีไหนเราไม่รู้นะแต่มันจะเป็นการปรากฏขึ้นของเมืองโบราณอาณาจักรโบราณและน่าอาจจะเป็นเงื่อนไขในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็ได้ ซึ่งอย่างนั้นก็เป็นหนึ่งเงื่อนไขในการบีบบังคับด้วยเช่นกันนะครับที่ทำให้นะครับไอ้พวกยิ่งใหญ่ในโลกวันพีซนั้นต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับและทุกคนคิดยังไงบ้างครับคิดว่าไอ้มหาสงครามครั้งนี้นะครับลูฟี่เนี่ยจะลากผู้คนมาร่วมในการต่อสู้ได้หรือเปล่าจะมาพัวพันได้หรือไม่หรือจะเป็นการใช้เดี่ยวในการต่อสู้ไปเลยนะครับก็คือกลุ่มหมวกฟางใช้เดี่ยวโซโล่เดี่ยวไปเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมอาจจะมีการพูดไปแล้วบ้างนะครับก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันออกแนวแบบว่ายังไม่ได้มีข้อมูลมากมายขนาดนี้แต่นี่คือข้อมูลค่อนข้างชัดเจนเลยเกี่ยวกับการต่อสู้ในอนาคตนะครับและยังไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับลูฟี่ที่เป็นจอยบอยเทพนิกาอีกผู้ปลดปล่อยทาสมันแทบจะเป็นการรวมผู้คนอยู่แล้วนะครับในการร่วมมือในการต่อสู้กับเขานะครับโอเคทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปบางคนอาจจะคิดว่ามันก็ยากนะที่คนจะมาร่วมมือกับกลุ่มหมวกฟางได้แต่บางคนก็คิดว่ามันก็อาจจะมีข้อผูกมัดบางอย่างก็ได้ในการมาร่วมมือนะครับก็คอมเมนต์มานะครับไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนผมทุกคนนะอยากให้มีความเห็นต่างเลยด้วยซ้ำนะครับจะได้มีความเห็นที่หลากหลายนะครับเป็นการพูดคุยกันนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนที่มีความเห็นที่หลากหลายมากกว่านะครับเห็นในทางเดียวกันหมดนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ